เพราะทุกคนคือเมล็ดพันธุ์แห่งอนาคต แห่งความคิด แห่งความสำเร็จที่มีคุณค่า ที่พร้อมจะงอกงามเป็นต้นไม้ที่แข็งแรง และยิ่งใหญ่ในอนาคตข้างหน้า และมหาวิทยาลัยเนชั่น พร้อมที่จะจุดประกาย และบ่มเพาะทุกเมล็ดพันธุ์คุณภาพนี้ ให้เติบโตเป็นต้นไม้ที่สวยงาม และยืนหยัดได้อย่างโดดเด่น
จุดเด่นชัดเจนของมหาวิทยาลัยเนชั่นก็คือว่าที่นี่สอนโดยมืออาชีพครับ เห็นนะครับว่าห้องข่าวจริงๆเนี่ยอยู่ติดกับห้องเรียนเลยครับ ฉะนั้นนักศึกษาไม่ว่าจะเรียนนิเทศศาสตร์ จะเรียนบริหารธุรกิจ ก็คือสามารถจะสัมผัสกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในแง่ของความลึก ประสบการณ์ที่แท้จริง คนที่มาเรียนมอเนชั่นคือคนที่จะอยู่ในโลกของความเป็นจริง จบไปแล้วทำงานได้ทันทีครับ ไม่ต้องเริ่มสอนกันใหม่
ที่นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตอย่างมืออาชีพ อย่างมีคุณภาพ ควบคู่ไปพร้อมๆกับคุณธรรม และจริยธรรม เพราะเราเชื่อว่าหากเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดี และได้เติบโตในดินที่ดี ก็จะผลิดอกออกผล และเติบโตขึ้นเป็นรากฐานที่มั่นคงของประเทศชาติ หลักสูตรที่เปิดสอนในระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยเนชั่น ลำปาง เปิดสอนทั้งหมด สี่ คณะ ห้า หลักสูตร คณะบริหารธุรกิจ เปิด สอง หลักสูตร คือ หลักสูตรบัญชีบัณฑิต สาขาวิชาการบัญชี หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการตลาด คณะนิเทศศาสตร์ หลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต คณะวิทยาศาสตร์สุขภาพ หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ และมหาวิทยาลัยเนชั่น ศูนย์เนชั่นบางนา เปิดสอน สอง คณะ สอง หลักสูตร คณะบริหารธุรกิจ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการตลาด คณะนิเทศศาสตร์ หลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต ซึ่งมหาวิทยาลัยเนชั่น จะมุ่งเน้นด้านนิวมีเดีย เพื่อรองรับสื่อยุคดิจิทัล และโซเชียลมีเดีย ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในยุคนี้ด้วย
นักศึกษาของมอเนชั่นจะได้ประโยชน์เต็มที่จากอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยล่าสุด ฉะนั้นจะมีทั้งสตูดิโอ และจะมีทั้งออฟฟิศที่ทำงานจริง จะมีคอมพิวเตอร์ทันสมัยล่าสุด อุปกรณ์โซเชียลมีเดียที่จะใช้ในการระดมความคิดความอ่านข้อมูลวิเคราะห์จะอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ เราเชื่อครับว่า เด็กที่จบมอเนชั่นนั้นจะเป็นคนทันสมัยในยุคดิจิทัล สามารถจะออกไปแข่งขันกับทุกวงการได้ทันทีครับ
ที่เลือกเรียนที่นี่นะครับเพราะว่าผมมองเห็นศักยภาพของมหาวิทยาลัยและคณาจารย์ที่จะเสริมสร้างและพัฒนาตัวผมให้เป็นนักบริหารที่ดีได้ในอนาคตครับ
ในมหาวิทยาลัยนี้ เป็นอาจารย์ที่มีคุณภาพ แล้วก็สามารถที่จะมอบความรู้ให้กับลูกศิษย์แล้วก็นักศึกษาทุกคนได้อย่างเท่าเทียมกันค่ะ
ความประทับใจตอนแรกที่เข้ามาที่นี่คือที่นี่ดูสงบร่มรื่น แล้วก็ เพื่อนและนักเรียนและอาจารย์เป็นกันเองอบอุ่นค่ะ
ศึกษาจากประสบการณ์จริงครับ เช่นผมเรียนสาธารณสุขศาสตร์ ผมได้ออกไปฝึกในชุมชน ฝึกในโรงพยาบาล ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานจริงๆครับ ผมได้เรียนกับมืออาชีพจริงๆครับ
เพราะว่ามหาวิทยาลัยเนชั่นไม่เหมือนที่มหาวิทยาลัยอื่นค่ะ เราได้เรียนกับมืออาชีพตัวจริง และก็ได้ฝึกประสบการณ์มากมายจริง ๆ ค่ะ
เราจุดประกายให้กับนักศึกษามอเนชั่นให้มีความกระตือรือร้นตื่นตัวตลอดเวลาด้วยการเห็นของจริง เช่นได้สัมผัสกับ ซี อี โอ ในแวดวงธุรกิจ ได้สัมผัสกับคนทำงานจริง ได้สัมผัสกับคนที่มีความสำเร็จมาแล้ว และมาเล่าให้ฟังว่าเบื้องหลังเคล็ดลับของความสำเร็จนั้นเป็นอย่างไร เพื่อว่านักศึกษาของเราจะได้มีแรง กระตุ้นแรงบันดาลใจที่ทำให้เชื่อมั่นครับว่าหลังจากจบจากที่นี่แล้ว พวกเขาก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน
เอกลักษณ์ก็จะเป็นเรื่องของที่จะเสริมให้นักศึกษาได้ มีความรู้ความเข้าใจเชี่ยวชาญในวิชาชีพสาขาวิชาชีพของตนเอง แล้วก็พร้อมที่จะดำรงตนทำงานร่วมกับคนในสังคมภายใต้สภาพปัญหาสังคมในรูปแบบต่างๆ พร้อมที่จะทำให้บัณฑิตของเรา นะครับ ทำงานอยู่ในสังคมที่รองรับบริบทของการพัฒนาประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านภาษา ด้านภาษาอังกฤษ ด้านที่จะ สื่อสารนะครับกับผู้ร่วมงานในระดับต่างๆครับ
สำหรับนักศึกษาทุกคนนั้นจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ แปลว่าที่นี่ไม่ใช่สอนเพียงความรู้เท่านั้น แต่มอเนชั่นยังสอน ให้เป็นคนกล้าฝัน เป็นคนที่มีอุดมคติ และต้องการที่จะออกไปแล้วเป็นส่วนหนึ่งของการปรับเปลี่ยนสังคมไทยให้ดีขึ้นกว่านี้ แปลว่าคนจบจากมอเนชั่น ไม่เพียงแต่มีความรู้ที่แน่นเท่านั้น แต่ยังมีความฝัน และมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการปรับเปลี่ยนสังคมในยุคดิจิทัล ซึ่งแปลว่าจะต้องมีทั้งความเก่ง ความคล่อง และความพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับ